แม่แพรวทำกินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ กินข้าวเปียกยามแลงค่ะ ข้าวเปียกเส้นลูกชิ้นยักษ์ลูกชิ้นยักษ์ หน่วยบักใหญ่เลยได้ลูกชิ้นมา แปดหน่วยจะได้สิกินเบิดนี่พี่น้องพูดน่ะหน่วยบักใหญ่เลย ปรุงก่อนค่ะปรุงก่อน ข้าวเปียกเส้น ยามแลงค่ะห้าโมงแลงแล้ว เมื่อเช้านี้กินข้าวรอบเดียว แล้วก็ ยิงยาวเลยไม่ได้กินข้าวอีกเลย มากินข้าวยามแลงห้าโมงแลงแล้วก็แล้วแลงเลยนะพี่น้อง ปรุงเครื่องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อืมข้าวเปียกลูกชิ้นยักษ์ ใส่พริกป่นในจักหน่อยแต่ว่าใส่บ่หลายดอก กินเผ็ดบ่ค่อยอยากสู้ปานใดนะพี่น้อง ปรุงเครื่องก่อนใส่น้ำตาลก่อนเด้อ อืม โอ้ยหอมจังเลย แม่แพ้วสิเพิ่มอันไอ้ถั่วงอกจักหน่อยเพราะว่า มักถั่วงอก นี่ถั่วงอกสดๆ เอ๊ะ มาแล้วล่ะปรุงแล้วล่ะ คนกันเด้อ เฮ้ยพุ่นน่ะ ลูกชิ้นใหญ่น่ะแม่ โอ้ย สดฮ้อนๆพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมากิน ข้าวแลงนำกัน กินข้าวเปียกพุ่นน่ะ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  แต่แซ่บขนาด อืม อืม ข้าวเปียกฮ้อนๆ อืม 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 ลูกชิ้นลูกชิ้น อืม อืม เด็ดเด็ดด้วยกันพี่น้อง ลูกชิ้นยักษ์ ลูกชิ้นมันก็หน่วยใหญ่เนาะมันเข่าบ่ล้มมันเข่าปากหน่วยหนึงได้บ่เบิดแล้ว อืม อืม เด็ด อืม เนี่ย พี่น้องเอ้ย เนี่ย แซ่บ อืม
ขายยังไง
ลูกละสิบบาทจ้ะ <coughs> สิบห้าบาทก็ได้พี่ สองลูกสิบห้าบาท มันบอกบอบบ้านเขาขายบ่แพง
น่าจะเศร้าอ่ะ
อืม อืม ลูกชิ้นยักษ์ลูกชิ้นยักษ์ พี่กินบ้านลูกชิ้นยักษ์ เอาไหม อืม ไปแล้ว <laughs> เริ่มเปิดพัดลมมากินต่อ อร่อย
ระบายความ
แซ่บ แซ่บมาลูกชิ้นยักษ์ แปดหน่วยกินเบิดนะฮะ อืม แซ่บ แซ่บป่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยปิ้งเนาะ กินคำเดียวดู กินคำเดียวเลย
ครับ
มันหน่วยใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ แม่แพ้วมาเฮ็ดอันข้าวเปียกเส้นโซนพี่น้องกิน สำหรับคลิปนี้เนาะก็ซับนี้เนาะพี่น้องเนาะ จะคำก่อนเด้อ คลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย